วันนี้จะเทศ ศรัทธาให้ฟังอีก วันพระก่อนเทศนาถึงเรื่องศรัทธา เป็นพลังอันหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิด ความหลุดพ้น นั่นเรียกว่าพลัง พละก็เรียกพลังก็เรียก พละห้า คือมีศรัทธาเป็นเบื้องต้น วิริยะเป็นที่สอง สติเป็นที่สาม สมาธิเป็นที่สี่ปัญญาเป็นที่ห้า ท่านเรียกว่าพละห้า หรืออินทรีย์ห้าก็เรียก ถ้าหากอินทรีย์นี้แก่กล้า สามารถที่จะ บรรลุมรรคผลได้ ท่านว่างั้น การที่อินทรีย์แก่กล้าหรือศรัทธาพละแก่กล้า ก็จะต้องอาศัยเรานี้แหละทำไม่ใช่แก่กล้ามาแต่ก่อน แล้วเราจะไม่ทำเลยอันนั้นเป็นไปไม่ได้ แก่กล้าแล้วมันต้อง รีบเร่งขยันผันเพียรประกอบประโยชน์พยายาม จึงจะสำเร็จมรรคผลนิพพาน ตัวอย่างอย่างพระพุทธเจ้าของเราเป็นต้น ท่านบำเพ็ญบารมีมามากมาย ถึงเสียเรื่องไขแสนกัป มีนับตั้งแต่รัฐปัญญากรแล้ว ยังไม่ได้รัฐปัญญากรก็แปดอสงไขยอีกครับ ถึงขนาดนั้นแล้วพระองค์ ก็ยังบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ถึงครบพรรษา กว่าจะได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน นับภาษาได้พวกเรา ไม่รู้จักว่าบำเพ็ญมากี่มากน้อย หรือไม่ได้บำเพ็ญเลยก็ไม่ทราบ แต่เข้าใจว่าคงจะบำเพ็ญมาแล้ว ทุกๆคน จึงค่อยมีศรัทธาเลื่อมใส จึงค่อยตั้งใจปฏิบัติ เมื่อเลื่อมใสและศรัทธาตั้งใจและตั้งใจปฏิบัติแล้วจงรีบเร่งทำเขา ชีวิตของเราไม่คอยท่า กาลเวลาไม่คอยท่า หมดไปหมดไป วันหนึ่งวันหนึ่ง เราอยู่ไปก็เหมือนกันกับว่า ชีวิตมัน มันกัดกร่อนกินไปทุกวัน หมดไปหมดไปทุกวันทุกวัน อันนี้ก็เข้าพรรษามา ได้3 เดือนแล้วยังอีกไม่กี่วัน ก็จะออกพรรษาแล้ว นั่นก็หมดไปเท่าไหร่กัน3 เดือนแล้ว ยังอีกนิดเดียว พรรษาหนึ่งยังอีกนิดเดียวเท่านั้น จึงควร ระลึกถึงชีวิตของตน เนี่ยท่านกล่าวถึงเรื่องศรัทธาหรืออินทรีย์ทั้งห้าก็เรียก ศรัทธาในที่นั้น อินทรีย์ที่นั้นท่านพูดว่า สามารถที่จะให้สำเร็จของผลนิพพานได้ แต่ศรัทธาในวันนี้ เป็นอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าสัทธีทวิตตังปุริสัสสะเสถัง ศรัทธาเป็น ทรัพย์อันประเสริฐของบุรุษ ท่านว่างั้น ท่านไม่ได้เรียกว่าพลังและไม่เรียกอินทรีย์แต่การเดียวกันนั่นแหละ เปลี่ยนคำพูดเฉยๆนี่แหละ ศรัทธาหนึ่งภาษาท่าหนึ่ง เราเรียกควบคู่กันไป เรียกว่าศรัทธาภาษาทะความเลื่อมใส ความเชื่อความเลื่อมใส แต่ว่ามีแต่ศรัทธามีภาษาทะก็มี มีภาษาทะมีศรัทธาก็มี ศรัทธาความเชื่อมั่น กล่าวถึงเรื่องจิตใจ ว่าเราทำสิ่งนี้ถูกต้องแล้ว ทำสิ่งนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ทำอันนี้เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ความเชื่อมั่นในใจของตนนี้เรียกว่าศรัทธา ภาษาทะนั้น กล่าวถึงเรื่องวัตถุสิ่งของ อย่างเห็นพระพุทธรูป เห็นเจดีย์ เกิดเลื่อมใส หรือเห็น พระภิกษุที่มีศีลธรรม มีสัมมาจารวัตรเกิดเลื่อมใส อันนั้นเรียกว่าภาษาทะ แต่ว่าไม่เกิดศรัทธา อย่างว่า เห็นพระพุทธรูปอย่างนี้แหละ หรือเห็นเจดีย์เนี่ยเกิดเลื่อมใสเฉยๆแต่ศรัทธาไม่เกิด ศรัทธานั้นหมายความเป็นความเชื่อมั่นในใจของตน การที่เราเคารพนับถือบูชาจะเป็นไปเพื่อบุญเพื่อกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาลในการทำบุญทำทาน ยิ่งใหญ่ อันนั้นเป็นนามธรรม ความเชื่อมั่น ศรัทธานี้ ท่านกล่าวหลายอย่างหลายเรื่อง ท่านกล่าวถึงเรื่อง ศรัทธายตติโอตรติโอคัง จะข้ามพ้น มหรณพภพสงสารได้ก็เพราะศรัทธา ท่านว่างั้น มีหลายเรื่องหลายอย่างที่กล่าวถึงเรื่องศรัทธา แต่ว่าภาษาท่านไม่ได้กล่าวถึงหลายเรื่อง คือเป็นวัตถุเฉพาะสิ่งที่เลื่อมใส เหตุนั้น ศรัทธาในที่นี้ที่จะพูดนี้จึงว่า เป็นของภายใน มีเฉพาะจิตใจของตนทุกๆคน ถ้าหากว่าประจำอยู่ในใจของตนแล้ว ความเชื่อมั่นในใจของตนแล้ว ถ้าไม่ได้กล่าวถึงเรื่องวิริยะต่อไป แต่ว่าศรัทธามีแล้ว วิริยะมันก็ไปด้วยกัน อย่างเราเชื่อมั่นในสิ่งของต่างๆเช่นเราเชื่อมั่นว่า ขุดน้ำบ่อที่นี่จะต้องเกิดจะต้องมีน้ำแน่นอน ก็ต้องขุดลงไปการขุดนั่นเรียกว่าวิริยะความเพียร ขุดจนถึงน้ำถึงไม่ถึงก็ มันลึกเท่าไรก็ยอมนั่นแหละวิริยะ นั่นเป็นไปในตัว ศรัทธาเชื่อมั่น ว่าหาเงินอย่างนี้แล้วมันจะได้มันจะรุ่งจะรวยว่ามันจะมี เขาตั้งใจพยายามหาเช่นเขาซื้อบัตรซื้อเบอร์ ซื้อเราจนหมด มันก็เชื่อจะได้อยู่ล่ำไป มันความเชื่ออย่างนั้นน่ะพยายามหาเงินหาทองมาซื้อน่ะ นั่นเป็นวิริยะ อันนี้ความเชื่อภายใน แล้วก็ความเชื่อนี่อีกแหละ ที่จะให้เหลวไหล ผิดลู่ผิดทางผิดนอกจากลู่ทางไปก่อนศรัทธานี่แหละ เชื่องมงายเชื่อในสิ่งที่ใช้ไร้เหตุไร้ผล อย่างเขาพูดกันว่า เวลานี้เรามีกรรมมีข้อมีกรรม ทำยังไงมันจะหาย ไปหาหมอสะเดาะเคราะห์หา ไอ้เขาสะเดาะเคราะห์ สะเดาะเคราะห์มันจะหายยังไงของเจ้าของมีเคราะห์อยู่แล้ว อันนี้ก็เชื่องมงายเป็นนะ พระพุทธเจ้าท่านว่ากรรมที่คนทำมาแล้วความชั่วที่ตนทำมาแล้ว ทำยังไงมันก็ไม่หาย ต้องติดตัวอยู่ล่ำไปกลัวจะหมดกรรมหมดเวร แต่ว่าทำดีนั้น เป็นคนละอย่างกับกรรมชั่ว อย่างเรา เห็นว่าทุกข์ยากลำบากกับกรรมอะไรอย่างนี้แหละ เราอุตส่าห์พยายามรักษาศีล อุตส่าห์พยายามทำบุญทำทาน อุตส่าห์พยายาม ทำสมาธิภาวนา เราสร้างความดีต่อไป ความชั่วเราจะไม่ทำอีกต่อไปละ อันนั้นเป็นการตัดกรรมตัดเวรโดยเฉพาะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในกรรมที่ทำแล้ว อันนี้ว่ากรรมัสกากรรมทายาทา คนทำกรรมใดแล้วต้องได้รับกรรมนั้นแน่นอน คนอื่นรับให้ไม่ได้ ก็ดีเหมือนกัน เป็นเครื่องปลอบใจ ในการที่ สะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรม หรือตัดกรรมตัดเวรก็เป็นเครื่องปลอบใจให้สบายสักหน่อยแต่ไม่หายได้หรอก นี่ ไม่มีสติ ก็ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา จึงเป็นเหตุให้ นับถือเหลวไหลไปด้วยประการต่างๆ ถ้ามีสติ มันก็ต้องมีปัญญารอบคอบ สิ่งที่ พูดนั้นสิ่งที่เขาพูดนั้นมีเหตุมีผลอะไร จะสมจริงหรือไม่ มันต้องมีปัญญา ในพระห้าหรืออินทรีย์ห้าที่ว่านั้น มีศรัทธาและมีวิริยะ และก็มีสติสมาธิปัญญาพร้อมไปในตัว จึงสามารถให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ในตอนนั้น แต่ว่าศรัทธาในที่นี้เนี่ย ที่ว่าสัทธีทวิตังปุริสสะเสถัง ศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐยิ่งของบุรุษ คำว่าบุรุษในที่นี้หมายความถึง ไม่ใช่แต่ผู้ชายผู้หญิงก็เรียกบุรุษ ผู้ที่มีศรัทธาปัญญาแก่กล้าเรียกว่าบุรุษทั้งหมด ผู้หญิงก็เรียกบุรุษเหมือนกัน ศรัทธาเป็นของฝังอยู่ในใจ ทุกๆคนถ้ามีศรัทธาแล้ว ทำอะไรไม่รู้ล่วงไปได้หรอก อันนั้นแหละจะมาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของคนเรา ทุกคนทำอะไรก็ทำเถอะ ต้องมีศรัทธาเชื่อมั่นในใจของตัวทั้งนั้น แต่ว่าความเชื่อนั่นน่ะ ต้องประกอบด้วยสติสมาธิอีก มันยังก็เป็นผลสำเร็จ แต่ความเชื่อนั้นเป็นของมีจริง เป็นของเชื่อนั้นเป็นของมีประจำตัวอยู่แล้ว เป็นทรัพย์อันประเสริฐประจำตัวอยู่แล้ว ที่จะ มีสติมีสมาธิแน่วแน่ในใจ หรือมีปัญญาหรือไม่อย่างนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง จะให้เรื่องนั้นจะสำเร็จผลจะสำเร็จความปรารถนาของตนหรือไม่สำเร็จไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก แต่ศรัทธาตัวนี้เป็นของมีประจำในใจทุกคน จะไปไหนไปไหนก็มีศรัทธา ฝังในใจนั่น อย่างเราจะเดินจะเหินจะไปมาที่ไหนนี่เราเชื่อมั่นนะไปจะต้องถูกถึงจุดประสงค์แน่นอน แล้วก็ตั้งมุ่งหน้าปรารถนา ที่จะถึงนั้นมันยังค่อยไปได้ ถ้าไม่เชื่อในความสามารถของตนแล้วก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน ปัญญายบริสุทธิ์สติ ส่วนปัญญานั้นอีกอย่างหนึ่งต่างหาก แต่บริสุทธิ์ได้ก็เพราะปัญญา ต้องอาศัยศรัทธาแค่ก่อน ต้องจึงค่อยเกิดปัญญาขึ้นให้เกิดปัญญาขึ้น เรายังค่อยพิจารณาเหตุผลเรื่องราว อันนี้ยังบริสุทธิ์ได้ พวกเรามีศรัทธาอยู่แล้วจงใช้ศรัทธาให้มันเป็น ใช้ศรัทธาให้มันถูกต้อง ถ้านั้นก็หลงเหลวไหลหมด อย่างบางคนที่ มีศรัทธาเต็มที่ ทำการทำงานในทำสักแต่ว่าทำแต่ไม่รู้จักที่ได้ ไม่รู้จักที่ได้ที่เสียทำไม่อยู่นั่นน่ะเราคงจะเห็นกันทั่วไป ที่อยู่บ้านที่เมืองของเราก็ทั่วไปอันนั้นแหละศรัทธา ศรัทธามากเกินไป ผู้ที่ทำน้อยๆแต่ว่ามี ความรู้รอบคอบรอบตัว มีสติมีสมาธิในตัวมีปัญญาในตัว คือว่าพิจารณาเหตุผลของเรื่องนั้น พอสมาสมควรย่อมได้สำเร็จประสงค์ ย่อมได้สำเร็จตามความปรารถนา นี่พูดถึงเรื่องศรัทธา ก็เพียงแค่นี้แหละวันนี้ เมื่อคราวนี้ มาพูดถึงเรื่องปฏิบัติของเรา ที่เฉพาะโดยเฉพาะ นั้นพูดทั่วๆไปเรียกว่าศรัทธาที่ทั่วๆไป คราวนี้ศรัทธาเฉพาะเราปฏิบัติ ถ้าหากว่าไม่มีความเชื่อมั่นแน่วแน่ใน ภาวนาของตน มันก็เลอะเหลวเหมือนกัน ทำไปก็สักแต่ว่าทำ ถ้าหากตั้งใจเชื่อมั่นว่า ภาวนาอย่างนี้แหละ อันนี้แหละถูกทาง เป็นทางของพระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้อย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านดำเนินอย่างนี้ท่านยังสอนพวกเราอย่างนี้ คือให้พิจารณาถึงเรื่องใจ ใจนี้เป็นของสำคัญที่สุด มนุษย์ของเราต้องมีใจทุกคนถ้าไม่มีใจก็อยู่ไปได้ต้องคือคนตาย ที่จะดีจะทำดีทำชั่วก็เพราะใจ ให้เชื่อมั่นว่าใจนี่แหละเป็นตัวกลาง เหตุนั้นจะต้องปราบให้มันอยู่ คือจิต ปราบจิตให้มันอยู่ ได้เคยอธิบายแล้วว่าจิตกับใจมันคนละอันกัน จิตเป็นคนคิดคนนึกคนส่งสายสัญญาอารมณ์ทั้งปวงหมดอยู่ที่จิตนั่นแหละทั้งนั้นแหละ ขันใจเนี่ยเป็นผู้นิ่งเฉย อยู่คนเดียวนิ่งเฉยไม่มีอะไรหรอก ตัวจิตนี่เป็นของสำคัญ นี่จะต้องชำระสาสางให้มันเด็ดขาด เดี๋ยวนี้เราตามจิตไม่ใช่เราบังคับจิต มันคิดมันส่งมันสายแล้วต่างกว่าจะรู้ตัวโอ้ยเยอะแย่แล้ว ถ้าหากเราบังคับจิตได้ ให้มันอยู่ในขอบเขตในบังคับของเรา มันคิดนอกเหนือจากความคิดจากสติไม่ได้ คือสติเรื่องอะไรควบคุม สติเป็นควบคุมจิตเหมือนกับเขาเลี้ยงงัว ในทุ่งหญ้า ต้องมีล้อม ต้องมีรั้วล้อมรอบ ไว้ไม่ให้มัน รอดไปได้หรือไม่เช่นนั้นก็เอาเชือกผูกไว้ หรือไม่เช่นนั้นถ้าหลายตัวก็ต้อง อยู่ต้นไม้สูง เหนือ ฝูงวัว มันหากินก็มองดูทุกตัว ตัวไหนปีกจมูกเข้าป่าเข้าลงก็ต้องเห็น ท่านถ้าหากก็ไม่เห็นตัวมันแล้วอันที่มันปีกเข้าป่าเข้ารกมัน เวลาไล่กลับมาบ้านก็หายตัวนั้นหายไปแล้ว ชั้นใดจิตของเรา ถ้าหากว่า สติตัวนั้นคุมไม่อยู่ มันหายไปไหนก็ไม่ทราบมันยังหายหลายตัวกว่าหัวนี่อีกซ้ำจนจะไม่มีตัวไม่มีสักตัวเลยกลับบ้านก็ได้ เหตุนั้นจึงให้สติตัวนี้แหละคุมจิต จิตนั้นจึงว่า อยู่ที่จะอยู่ได้ก็เพราะสติ เราเชื่อมั่นอย่างนี้ว่าจิตเนี่ยเป็นของสำคัญที่สุดเราจะต้อง รักษาตัวให้แข็งแรงที่สุด ถ้าหากเรารักษาจิตตัวนั้นได้แล้ว มันจะเข้ามาเป็นใจ มันจะมานิ่งเฉยอยู่คนเดียวของมัน จิตกับใจกันเดียววันนั้นที่จริง แต่มันมีอาการต่างกัน จิตคือผู้คิดผู้นึกใจคือผู้นิ่งเฉย หากว่าควบคุมจิตได้แล้ว มันจะเข้ามาลงมาเป็นใจ ศรัทธาตัวนี้คงเชื่อตัวนี้แหละให้แน่วแน่เต็มที่ ทำสมาธิภาวนาอาจจะสำเร็จความประสงค์ของเราทุกประการ ขอให้เชื่อนั่นเถอะ ถ้าหากทำสักแต่ว่าทำความเชื่อไม่เพียงพอ ก็อาจจะเหลวไหลไปได้ นอกจากเหลวไหลแล้วยังเสียเวลา เราทำสมาธิภาวนามาตั้งนมนาน หรือถ้าทำในขณะนี้ก็ตามเถอะ15 นาที 20 30 นาทีก็เสียเวลาเปล่า ไหนๆแล้วก็ตั้งใจจะทำสมาธิแล้วจงตั้งใจเชื่อลงไป ว่าเราทำอันนี้แหละทำสมาธินี่แหละ ถ้าเป็นของดีจริง ทำดีต้องได้ดี ให้ผล ความดีให้ผลคือความดีของเรา จะทำยังไงทำสมาธิเบื้องต้น ต้องกำหนดใจ เอาที่ใจนั่นไว้ ตัวกลางนั่นแหละตัวกลางนั้นที่เป็นไม่มีอดีตอนาคตนั่นแหละตัวใจตัวนั้นแหละเอา พุทโธไว้ตรงนั้นทีเดียว จิตนั้นมีตนมีตัว จะต้องเอาพุทโธมาไว้ ให้เป็นอารมณ์ให้เป็นเครื่องอยู่ เอาพุทโธพุทโธนึกให้ตรงนั้นแหละ ถ้าหากว่า เห็นเป้าหมายตรงนั้นแล้วมันหนีก็เห็น เมื่อมันไม่อยู่ในพุทโธก็เห็นว่าจิตของเราไม่อยู่ในพุทโธ ก็ดึงเข้ามาให้อยู่ในพุทโธนั้น ถ้าไม่อยู่ในพุทโธแล้วคราวนี้แน่วแน่เต็มที่เลยคราวนี้ คือว่าแน่วแน่นั้นคือหมายความว่าไม่คิดไม่สงสัย เฉพาะในพุทโธอันเดียว ตั้งมั่นในพุทโธอันเดียว ถ้าฉะนั้นแล้วมันจะลืม คำพุทโธจะหายจะวางไปเอง วางไว้ก็ช่างมัน อย่าไปวิตกวิจารณ์ เราได้จิตแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเอาพุทโธ จับเอาตัวจิตนั่นคราวนี้ตัวมันวางไว้แล้วมันเฉยอยู่นั่น หรือหากมันไม่วาง ถ้าหากมันเฉยมันนิ่งเฉยอยู่แล้ว ไม่ต้องกำหนดพุทโธอีกต่อไป ให้กำหนดเอาผู้นิ่งเฉยอยู่นั่นแหละ มันนิ่งจริงไหม มันเข้ามาภายในแล้วค่ะนี่ มันอยู่เฉพาะภายในไม่ส่งออกไปนอกแล้ว มันอยู่จริงไหมมันนิ่งจริงไหม มันยังมีอยู่ในนั้นแหละ มันน่ส่งสายนิดนิดหน่อยมันคิดนึกปรุงแต่งนิดนิดหน่อย มันอยู่ในจิตนั่นแหละ แต่มันส่งไม่ส่งออกไปนอกไปภายนอกนั่นน่ะมันจะเกิดปัญญา มันจะเกิดวิชาความรู้มันเกิดจากนั่นแหละ อ้าวทำสมาธิภาวนาต่อไป มาสงบอยู่ในอันเดียวแล้ว เอาสติอันนี้คุมใจให้อยู่ คุมจิตให้อยู่ คุมจิตอยู่แล้วมันจะเข้าไปเป็นใจ จิตอันหนึ่งใจอันหนึ่ง ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งนั่นเรียกว่าจิต สติควบคุมคือรู้ตัวอยู่ นั่นเรียกว่าสติ เห็นอยู่รู้อยู่ เรื่องจิตมันต้องคิดต้องนึกต้องปรุงต้องแต่งธรรมดา แต่เราอย่าไปคิดไปนึกไปปรุงแต่งคือมันเอาตัวสงบ มันของละเอียดมาก หมายความว่าจิตมันของละเอียดมากทีเดียวครับ ต่อเมื่อใด รู้เท่ารู้ทันมันเสร็จแล้ว มันจึงจะรวมเข้าไปเป็นใจ ไม่มีราคานี้สงบเงียบหมดเลย ให้อยู่ซะก่อน ทำสมาธิต่อ อธิบายถึงเรื่อง บัณฑิต กับอันธพาลในฟัง พอรู้เรื่องรู้หน้ารู้ตามันแล้วคัน อันธพาลมันเป็นยังไงบัณฑิตมันเป็นมันยังไงมันอยู่ที่ไหน พอรู้ตัวได้แล้ว มีแต่วิธีเราจะกำจัดบางครั้ง อันธพาลกำจัดไม่ให้มันอยู่ในตัวของเรา มีวิธีหลายอย่างที่จะกำจัดอันธพาล อย่างตื้นๆอย่างที่ทำกันตื้นๆ การทำทานรักษาศีลมันนี่แหละ เป็นไปเพื่อให้มันเรียบร้อยเพื่อให้มันสงบเสงี่ยมเรียบร้อยกันไป การหัดสมาธิภาวนา ก็เป็นเหตุกำจัดอันธพาลได้เหมือนกัน จนกระทั่ง ทำใจให้สงบนิ่งแน่ว เห็นตัวจริงมันทีเดียวครับ จิตที่มันนิ่งอยู่นั่นแหละ มันจะเห็นอาการของอันธพาล มันคิดดีคิดชั่วเห็นเลย ถ้าจิตของเราตั้งตัวเป็นกลางแล้วเห็นชัด เพราะจิตเราไม่ ตั้งตัวเป็นกลางไม่ค่อยเอ็นเอียงไปใน ที่ต่างๆคือมันเอ็นเอียงไป ตามอันธพาลบ้าง เอ็นเอียงไปในบัณฑิตบ้าง แต่ไม่รู้ตัวของมันนี่แหละ ถ้าเราตั้งตัวเป็นกลางเมื่อไหร่ล่ะ เห็นชัดเลย มันคิดชั่วรู้จักว่าความชั่วเกิดขึ้นมา แล้วก็กำจัดมันออกไป วิธีกำจัดก็คือเห็นโทษมัน ถอนละทิ้ง อย่าไปเห็นเป็นคุณ โทษที่มันเกิด มันคิดชั่วทำชั่ว มันคิดชั่วแล้วมันก็ทำชั่ว แล้วก็ทำให้เดือดร้อนแก่ตัวของเรา นั่นแหละโทษของมัน เมื่อเราไม่คิดชั่วจิตของเราก็สบายเป็นกลาง ไม่ทำชั่วใจของเราก็เป็นกลาง เราพ้นจากโทษ ตัวนั้น ตัวกลางนั่นแหละนั่นของไม่มีโทษ หัดทำสมาธิมันนิ่งแน่ว อยู่เป็นกลางไปก่อน จึงเห็นโทษของมัน โทษของมันมากมายหลายอย่าง ตั้งแต่เกิดมาคิดดูสิใจเราเป็นกลางสักทีไหมล่ะบางคน ไม่เคยรู้จักจิตเป็นกลางเลย จิตได้เป็นกลางเนี่ยมันตาม สนับสนุน อันธพาล มันส่งเสริมอันธพาลแต่ไม่รู้จักก็เราส่งเสริม จิตนั้นเป็นกลาง มันมีมากมาย โทษของมันหลายอย่าง เห็นอาการที่จิตเป็นกลางนี่ ดีนะ คือไม่เอ็นเอียงไปทางโน้นทางนี้ ความเป็นกลางเป็นผู้ใหญ่ จิตเป็นผู้ใหญ่ จิตตั้งเป็นตนตั้งตัวเป็นกลาง มีหลักฐานมั่นคง เด็กเล็กเด็กน้อยมันไปเกิดทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็เห็น เรื่องของเด็กน้อยเห็นเรื่องของมันหมด มันทำชั่วทำผิดหรือทำดีโดยประการต่างๆก็เห็นของมัน เราเป็นผู้ใหญ่ สามารถห้ามปรามป้องกันมันได้ จงทำจิตให้เป็นกลางตรงนี้แหละ ที่จะทำให้เป็นกลางได้คือทำไง อธิบายให้ฟังว่า คือกั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง กั้นลมหายใจเท่านั้นพักเดียวเท่านั้นไม่เอามากมายหรอก คือลมหายใจนั้นมันอยู่นานไม่ได้ หน่อยมันก็ระบายออกมา ในขณะที่กั้นลมหายใจนั้น มองดูภายใน มันไม่คิดมันไม่นึก มันไม่ปรุงไม่แต่ง มันตั้งตัวเป็นกลางอยู่นั่นแหละเฉยๆแต่รู้จักว่าเฉย รู้จักว่าเป็นกลาง อันนั้นตัวกลาง แต่ตัวกลางนั่น ทำให้ดูตัวอย่างเฉย